ทำไมคุณเลือกหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน ทำไมคุณเลือกหยิบหนังสือไม่ว่าเล่มใด อย่าตอบว่าเพราะคุณอยากดูฉลาด อยากฆ่าเวลาบนเครื่องบิน หรืออยากอ่านสิ่งที่อยากรู้ เพราะมีตัวเลือกที่ง่ายกว่าการอ่านอยู่อีกมากมาย ไม่ใช่เลยค่ะ คุณเลือกหยิบหนังสือเล่มนี้ เพราะคุณกำลังเรียนรู้วิธีใช้ชีวิต เพราะคุณอยากมีอิสรภาพมากขึ้น หวาดกลัวน้อยลง และเข้าถึงภาวะสงบสุข การศึกษาก็คือการอ่านและทำความเข้าใจความรู้ที่มาจากนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกทำเพราะตัวมันเอง แต่เพราะการทำแบบนี้มีจุดประสงค์ จงจำถ้อยคำนี้ไว้ในวันที่คุณเริ่มหลงทาง เมื่อคุณคิดว่าการใช้เวลาดูโทรทัศน์ หรือการกินขนมคุ้มค่ากว่าการอ่านหนังสือหรือศึกษาปรัชญา ความรู้คืออิสรภาพ โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับตัวคุณเอง